เออพี่น้องครอบครัวผักไงโดนหนอนกิน โอ้ยดู งามหาย ดอกตุ่มๆแต่โดนหนอนกิน พี่น้องจ้าค่อยห้อนหายใจบ่ออก งามงามงาม อ่างามดี ตะเมาะตะแมะ โอ้ย นี่บ่า มีอีกไหมคะ ป่าบ่งามพี่น้องเขาเจ้าตัดป่าลง เขาเจ้าตัดป่าลง ผู้ดีคักแท้เลยเบิ่งพี่น้องดู นี่ผู้ดีขนาด ปวดนะ สะอาดมาก ตรงนี้มีเห็ดดำ เห็ดน้ำหมากจังไหนจังเกิดดอกเดียวบาทนี่ แม่เจ้าดอกบางงามพุ่นละปะนี่ ว้ายข่อยเอาไปตำแจ่วพี่น้องเอ้ยบางงามค่ะเธอดู ดูผู้ดีผู้งามแต่ข่อยไปตำแจ่วพออีกแค่ดอกหน่อยแม่เนาะ เมืองปลานี่งามงามปลางามนะพี่น้องแต่สิมีเห็ดจักดอกข่อยได้เห็ดน้ำหมากดอกเดียว ยางไม่ได้ โอ้ยว่าผู้ดีแท้อ้วนอุปุแล้วพี่น้องเด้อโอ้โห ดูผู้ดีขนาดอ้วนอุปุอยู่ดู แมงก็ซาม แมงก็ตาม นู่นดอกนึงถือเขากินไปละ ป้าเขียวงามขนาดพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยมีเห็ด บ่เคยเห็นเห็ดผึ้งหวานในป่านี่ด้วยซ้ำไปจ้ะ เห็นนั่นก็เห็ดนี่แหละนี่ นี่แต่โดนโดนที่พ่อดอกค่ะเอานี่เด้ นี่ดอกนึงนี่สีงาม นะพี่น้องดูนี่สวย อ่ะ นี่ดอกไงเขาตัวแม่เขา ไปต่อหาเห็ดน้ำหมากได้จ้ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งเห็ดอันนี้นะข่อยบ่รู้จักเด้อข่อยบ่เคยกิน แต่ว่ามีอันเพื่อน เพื่อนกินแต่ข่อยบ่เคยกินแหม นะเห็นปะ นะเห็นปะ ข่อยบ่เคยกินอ่ะพี่น้องดู อ่า โอ้ยแต่ว่ามันเฒ่าอ่ะเนาะ ข่อยบ่เคยกินนะพี่น้องเห็นปะ นะข่อยบ่เคยกิน ข้างหน้ามันจะเป็นสีเหลือง นี่ ข่อยบ่เคยกินเลยพี่น้องค่ะ นี่ข่อยที่หาแต่เห็ดน้ำหมากข่อยเคยกินแต่เห็ดน้ำหมากจ้ะ แต่ว่า หายากไปต่อ ดอกงามงาม หน้าเนี่ยวะ โอ้ยว่ามันนั่นเตี๋ยนี่ คือลา นี่โอเค นี่ เอา แค่วางไปสิกับคอหักโอ้ยเนาะ นี่พี่น้อง ที่ได้จักดอกนะ ป๊าดดูพี่น้องดู ป๊าดปลานี่มันมาดอกสมบูรณ์ค่ะแท้ดู อ่อนๆนะจ๊ะ เนาะอันนี้แก่แล้ว เปิดขายาวพี่น้อง พูดล่ะ ขายาวอ่ะโอ้ย เกือบสิซ้ำกันก็เห็ดพึ่งหวานเลยนะจ๊ะเนี่ยเห็นบ่ ขายาวขนาด ไปเบิ่งอีก อืม ป้าพี่น้องเอ้ยนี่เห็นปะ โอ้ยเสียวไปมูนี่มืออื่นมูมักหลาย มีคนหนึ่งมักแท้ๆเห็ดตัวนี้ เอาพี่น้องโอ้ยงามงามจ้ะ พูดล่ะ เป็นผู้ดีผู้งามคักซะโอ้ยโอ้ย ผู้ละดอกง่ายเพื่อนอ่ะพี่น้อง โอ้ยเผาเท่าเท่า เท่าแล้ว นี่ดอกน้อยเอ๊ะ พูดล่ะขาบักยาวอ่ะพี่น้องมึงดูอืมงามหายโอ้ my god ไหนมีอีกบ่ มองนี่เยอะมอดเขาสิสูงนุ่มๆอ่ะพี่น้อง เห็ดน้อยบ่โอ้ย น้อยก็จนว่าหยิบบ่ถือพี่น้องเอ้ย แมนอยู่แต่ว่าหยิบบ่ถือ <laughs> โอ้ยน้องเหอหอย โอ้ยมองไปเห็นกุ้มเห็ดน้ำหมากพี่น้อง ได้ป้นมานี่แหละได้แก้วเห็ดน้ำหมากมานี่แหละ นู่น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  ไอ้ยอ เห็ดน้ำหมากได้จักสองดอกใครเนี่ย หลายดอกแต่เท่าเท่า แม่เจ้า เจอครอบครัวเห็ดน้ำหมากพี่น้อง นี่เห็นปะ นู่น นี่สองดอกเท่าเลยจ้ะ นี่สาวๆอยู่เนาะ แม่ม อ่ะ ได้ ได้แก้วแน่ๆเดี๋ยวไปแก้วแน่ๆโอ้มาดอกน้อยแท้ น้อยก็เอาแล้วมันหายากนี่ เมื่อท่านถึงเวลาคืนนะจ๊ะ แหม่ดู ขางามพี่น้องดูดู ขางามงาม ก็เห็นมองอีกมองนึงอะหลายแต่ว่าเคยเข้าไปบ่หอดมัน มันยางไก่ไหมพี่น้อง เขาบ่มีปัญญายาง เอา นี่นี่นี่ น่าเห็นไหม อะ ได้บ่ได้บ่ ได้แก้วหนึ่งก็โอเคพี่น้องตำแก้ว พอดีเขามีข้าวเหนียวอย่างนั้นโอ้เท่าแท้ โอ้ยกรอบหมดเลยพี่น้อง กรอบหมดเลย เออนะได้บ่ดอกนี่ โอ้ยได้อยู่ดอกนั่นขาเธออันนั่นกินห่วยคือตันดีแท้ ตันดีโอ้ยน้องดู ตันดี ดอกโอเคจ้ะ ดอกโอเคเลย โอ้ย โอ้โห ดีงามจ้ะดีงาม ดีงาม เออเห็นบ่ดีงามมากมาก ดีงามมากมาก เป็นได้ละจ้ะดอกนี่ ได้ตำแจวพอดีจ้ะพี่น้อง ได้ตำแจว นั่นเนี่ย อืม อืม แม่เจ้าคุณนะดอกนั้นเฒ่าแล้ว บ่เอา มีอีกไหมบ่มีก็บ่เป็นอย่างเลยตาใหญ่ล่ะพี่น้องนี่เห็นปะ ได้ตาใหญ่เลย ว้ายดีใจจังปะออกไปแล้วพี่น้องค่ำแล้วเด้พี่น้องว่ามันบ่ค่ำแล้วหกโมงแลงเคิงล่ะ อืม ออกไปลดแล้วนี่เจออีกดอกหนึ่ง เอาเท่าแล้วโอ้ยนุ่มๆพี่น้องบ่เอา นุ่มๆนุ่มๆมาพอเห็ดดำพี่น้องเออนี่ขาสม โอ้ยตะลุโตนแท้ มันแห้งเลยจ้ะพี่น้อง ฝนมาบ่ถือกแหม ฝนมาบ่ถือกดูกำลังสิขึ้นดู เฮ้ตะลุโตนแท้ เอาไปใส่มาม่าพอ หบ่พอถ้วยเด้ โอ้ยนะ ตะลุโตนให้ ฝนบ่ถือกไหมพี่น้องดู ฝนบ่ทั่วป่าเนาะ นี่เห็นบ่ว่ามันบ่มีเด้อจ้ะ นี่นี่เห็นมานี่ นี่อ้นหญ้าขึ้นมานี่ เออพี่น้องมันแม่นเบิดจ้ะ โอ้ยทั้งมาแท้ แต่อีโตนแท้ดู มาเสียไปใส่นั่นได้บ่นี่ มาม่าแหม ใส่มาม่าได้จัก <laughs> ซ่อนบ่ นะเดี๋ยวไปเบิ่งหม่องใหม่ มีก็แห้งๆเด้อพี่น้อง เห็ดแห้งเห็ดดำ ฝนตกช่ำๆในเต็มป่าเลยจ้ะ นี่เห็นบ่ทรงเขาสิมาน่ะ เออขายาวๆเด้นะ โอ้ยถึงโพนเอ้ย ฝนตกมานี่เต็มป่าอีกกับพี่น้อง เห็นปะ นี่เห็นปะ มีหลายอยู่แต่บ่ทันใหญ่ บ่ทันใหญ่ทันโต อีหยังแหวะ อืม ไปรถแล้วพี่น้องค่อยฮ้อนค่อยหิวน้ำ ออกเร็วจ้าออกเร็วจ้า